C R six eight oh five five.
เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางวา
เสนอขาย หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ใกล้ตลาดสด บ้านศรีเวียง
เจ้าของแบ่งขายจากแปลงใหญ่
น้ำไม่ท่วมแน่นอนห่างตัวเมือง สิบสอง กิโลเมตร ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองใกล้เซเว่นอีเลฟเว่น
ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนชรหนึ่งหนึ่งห้าสองแถวเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ตลาดสดศรีเวียงนะ เพื่อไปดูที่ดินนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวานะห่างจากถนนหลักตรงนี้นะครับ เพียงแค่สามร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ โดยเข้าเนี่ยซอยสามตรงนี้ครับ อยู่บ้านศรีเวียงฮะ ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะ ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับลูกค้านะ เป็นถนนลาดยางนะฮะแบ่งขายจากแปลงใหญ่นะครับ ประมาณหนึ่งไร่ขายแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวานะฮะนี่ครับที่ดินมีบ้านเก่าๆแปลงนี้นะฮะแบ่งขายทางด้านขวามือนะครับสามร้อยห้าสิบ
ก็เพียงแค่
เมตรเท่านั้นครับห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ตลาดสดบ้านศรีเวียงนะครับการเดินทางสะดวกสบายครับอยู่ชุมชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญใกล้ถนนบายพาส ชรหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ ไทยจีนลาวหรือเชียงของเชียงรายนะครับนี่ครับ พื้นที่แบ่งเรียบร้อยแล้วครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางวาที่เห็นเป็นบ้านไม้เก่าๆหลังนั้นนะฮะ จนถึงต้นไม้ตรงนี้นะฮะตามลูกศรนี้เลยนะครับแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ มีรั้วแค่ด้านหลังกับด้านข้างกับติด พื้นบ้านนะครับ ก็เป็นที่ดินที่แบ่งแยกจากแปลงใหญ่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับไม่เปล่าเปลี่ยวนะไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะครับใกล้ตลาดสดบ้านศรีเวียงเพียงแค่สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะฮะ นี่ครับจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ฮะที่เป็นถุงสีดำตรงนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะลูกค้านะครับ ก็ใครที่กำลังมองหานะที่ดินใกล้ตัวเมืองเชียงรายประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะฮะจากเซ็นทรัลนะครับก็มาดูได้นะครับ คือบ้านนี้เจ้าของก็จะรื้อออกให้หมดนะครับลูกค้านะฮะขายเฉพาะที่ดินนะครับผม แปลงนี้ยังไม่ได้ถมนะฮะก็เจ้าของก็ขายบ้านหลังนี้ที่ดินผืนนี้แล้วก็ไปสร้างบ้านที่เห็นตรงนี้นะที่ถมแล้วนะครับ ก็แบ่งขายจากแปลงใหญ่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ที่ดินแปลงสวยครับ อยู่ในชุมชนใกล้สถาน สำคัญมากมายอาทิเช่นตลาดนะฮะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรเพียงแค่ประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับที่ดินที่แบ่งขายอยู่ทางด้านขวามือท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ถมตรงนี้นะครับถ้าถมแล้วจะเป็นลักษณะแบบซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าต้องสร้างรั้วกั้นระหว่างสองแปลงนะฮะซึ่งเจ้าของก็จะรับผิดชอบคนละครึ่งกับ คนที่ซื้อใหม่แปลงนี้นะครับด้านหลังก็เป็นติด หนองบัวของอีกแปลงหนึ่งของชาวบ้านนะครับ ก็บรรยากาศดีนะได้บรรยากาศวิวหนองบัวเลยนะฮะ ก็อยู่บ้านศรีเวียงนะครับตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางวาขายยกแปลงกันเลยทีเดียวนะหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะฮะ ซื้อมาเพื่อให้ลูกค้านะฮะถมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสร้างบ้านนะครับเหมาะมากครับผมสำหรับสร้างบ้านนะครับ ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณสัก ห้ากิโลเมตรเท่านั้นฮะโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งฮะ ที่อยู่ใจกลางธุรกิจสำคัญนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินลูกค้าต้องถมเองนะลูกค้านะก็ ที่ติดที่ดินผืนนี้ที่เห็นต้นกล้วยอยู่ตรงนั้นนะฮะก็เป็นร่องเหมืองนะฮะ แนวจะอยู่ตรงต้นกล้วยตรงนี้นะฮะร่องเหมืองไม่กว้างนะลูกค้านะประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ นี่คือสภาพบ้านก็ตามสภาพแล้วเจ้าของขอสงวนสิทธิ์เรื่องบ้านแกก็จะรื้อไปเองนะครับลูกค้านะขายเฉพาะที่ดินนะครับ ก็เหมาะมากสำหรับทำที่พักอาศัยหรือหอพัก บ้านเช่ารายวันหรือรายเดือนนะครับเพราะว่าใกล้ตลาดสดนะคนก็จะเยอะทุกวันเลยนะครับ นี่ครับแนวถึงต้นกล้วยตรงนี้นะฮะเลยจากต้นกล้วยนิดนึงก็จะเป็นร่องเหมืองนะฮะหรือว่าลำเหมืองสาธารณประโยชน์นะ จะมีการขุดลอกอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หน้ากว้างประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะติดถนนลาดยางถนนนี้ก็รถยนต์สวนก็ได้สบายเลยนะครับ อันนี้คือสภาพบ้านนะฮะก็ขายตาม สภาพบ้านนี้เจ้าของก็จะรื้อไปนะลูกค้านะครับ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวาหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นสำหรับที่ดินผืนนี้นะครับ ที่ดินอยู่บ้านศรีเวียงนะครับตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับขายยกแปลงกันเลยทีเดียวหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะฮะบ้านนี้เจ้าของก็จะรื้อออกไปนะครับขายเฉพาะที่ดินนะฮะ ปรับพื้นที่นิดนึงถมนะฮะก็สวยมากเลยทีเดียวสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถมาดูทรัพย์ได้ฮะตามตำแหน่ง หรือวิดีโอที่ท่านเห็นนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองตารางวานะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาท อยู่ใจกลางชุมชนถนนลาดยางเลยนะครับแปลงสลับเป็นดินแปลงนี้นะครับ ก็อยู่เขตอำเภอเวียงชัยตำบลเวียงชัยจังหวัดเชียงรายน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับลูกค้าแถวนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศถนนด้านหน้าแปลงนะครับก็การสัญจรไปมาก็พอควรเลยนะครับใกล้ถนนหลักใกล้ตลาดสดแล้วก็ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ